สบายดีทุกคนืัอนี้ก็มาพบกับซองกระตุ้นสาวผู้ไทยคือเกล้าเนาะทุกคนมืัอนี้ข้ากัซซีมาแต่งกลิ่นเนาะหิวข้าวสิมาให้กลิ่นซีมาให้กลิ่นแล้วก็มืัอนี้สิมีกระดูกค้างหมูเขาสิมาทอดเอาเนาะทุกคนตอนนี้น่ะไฟก็ยังหมดทันในดั่งค่อยต้องไปดั่งไฟก็นะทุกคนไฟกันเฮ้ยทุกคนตอนนี้กลับไปเอาฟืนก่อนเนาะ ขอบนุณมาเด็กไทก็เลยทุกคน ตอนนี้ก็ะจุดไฟกันเลยทุกคนโอ๊ยดีบซ้ำ นี่ทุกคนไฟค่อยกะถือว่าติดแล้วได้ทุกคนใกล้ติดแล้วติดแล้วบันนี้ก็ค่อยจะิไปเตรียมแนวกิิ่นแล้วคจะเห็ดกินติกหน้ามาแล้วติกหน้าติกหน้าติกหน้าพี่ ทุกคนมันในขั้นตอนมนันในกั้นตาน,นสี่อันเยดพัดกระดูกหมูแล้วทุกคนไฟเขาจะเริ่มติดไปทุกคนตอนนี้ใครกับพร้อมแล้วเนาะใครสี่มากแ้วลงมือเฮ็ดแต่งกิ่นนะกินข้าวเท็กเลยนะทุกคนู้จะกินนะกินขา้าวกระดูกได้วก็กิไผ่บอป้าอันนี้ซีนก็ ปลาเห็ดกินอันนี้ากินนะปลาเด้อเอากไะต้ีเหมเยเอาตัเชาหมบปต้เชียมเอาบ่ป้วยน้อย,ยนือตั้งอันนี้ลามากลเลยนะตั้งอีลายอย,ยนันะดิกเมเราบอกว่าฟงนะ แปะโอเคครับมาดันไปซิละป้าแตงกินน้ําปลาเด้อพี่เจ็ดพี่เจ็ดไม่โสดหน่อยทากินน้ํา <laughs> <coughs> มาแตะบ้านวังเขนอีลาฮ์เด้ผูกเบลอเลยจ้ะตอนนี้ก็ให้หมอ้อหนำหอนมันเดือดก่อนนะทุกคนเนาะให้น้ำมันมันเดือดแล้วเขาจะเอาอันนี้ลงเอากระดูกต้ออนเมนูบดทึกนะทุกคนเ่าทอดกับโบ<อ>แมนนะเพราคั่วกับโบแมนนะฉันไม่ได้จ้ะฮึสวัสดีบ๊ายบาย คีล้อเอาลูกมือก็เนาะ ฮะอย่าบังกระตุ้นนี่อย่าบังกระตุ้นโทรศัพท์ป้าขออย่าห่ากระแป้งนะป้าเมื่อวานมีได้โทรศัพท์กะบ่งบิ่งนอาอีเมสไปขันป้ามันเบิ่งอย่ได้อาไปเฮ้าอีเมสแล้วก็บอกเลยอีเมสเลย มากินข้าวเด้อปลาเฮดผิอยูใส่กระากว่ามันสิสุกนะทุกคนคือไ่ได้น่ะม่ไกินะข้าวเซานะทุกคนตกอยู่บ้านนี้กับตั่ เริ่มกลิ่นหอมออกมาเลยทุกคนเสร็จแกลกสีซุกแล้วทุกคนใกล้สิได้กินนลวพัดกระดูกหมูแล้วพัดกระดูกคางหมูแล้วนะทุกคน ทางหมูแตงแต้มือค่อยมาแต่สวรรค์เลยค่อยซื้อมาแล้วก็ซื้อมาไม่กินนะแล้วทุกคนมือนี่ก็เอาออกมาแบ่งเด็กมาสตีกโทรศัพท์ป้าได้ใส่ล่าไว้ให้ไอเมฆแล้วบอโทรศัพท์ป้าได้ะสิล่าไว้ให้ไอเมฆนะโทรศัพท์ปตุ้นนะ เหน่้ไม้สองแน่งไนะปเห็นน้อไม้ป่งสองแหน่งสนะีบร้ไปหาหนอไม้บ่สสนะบรสอดไฟิไปหานอไม้บ่ ไปการ์เซออเอาเลยมทุกคนจะ่าน<ม>่เคืองเคืองก<ม>ุ้ง<ม>เคือง<ม>อะ<ม>นนั้นมันบอกพ่อเนาะ<ม>ถ้าเกิดมาคาร์ทเอาพารรืมาโคเอา มาป้านน่ยนุกเราสับป้านน่ะเลยไฟกำลังเดือดเห็นไหม ก็คืแบบกำลังกิได้แลวนะค 真是很妈妈 ซิมดูมันคือโบดอะแต่เมื่อป่งก็้อนไมันมาโอ้โหทุกคนดูสิได้กินมากเลยใส่แต่ไมาเพิอนนี้กะจะเสียโนนี่จ้ะลองซีมมาดูทักทับนี่ทุกคนคือแบบว่าค่อยเฮ็ดอาหารเมื่อนี้กะ สำเร็จไปที่เฮมฮอยเนาะกับซีปะมาณนี้เนาะทุกคนน่ากินบอกอกหมูบอกไม่ถูกแต่ว่าอร่อยซีฟิมแม่ฟิมหมูเห็ดยูนีเด้หมูเห็ดยูนีเด้เห็นยังไงรสชาติอร่อยติดใจบ้าเลยอร่อยแซ่บมากค่ะแต่มาหุ้งรสแซ่บไปทุกคนไปกินเลยตอนนี้ก็ค่อยเฮ็ดเสร็จเรียบร้อย หน้อยถอดใกล้นะสิมมองดูปลาเห็ดนี่นะถอดหมูแล้วละดอกนะจังมานะต๊งอย่ถอดใีอะอดติ๊กก็าไปางอไดเยิยตอนนี้ตอนนี้ล้างหม้อก่อนเสร็จแล้วจ้าคุณแม่มาม่น้อยซิมมงดูไหม กินกับข้าวและกินกับอันนี้ล้วมันกระโดดมันเหลือเบาเดี๋ยวถอดไข่แล้วได้ตาเอ้ยลาอวเร็วโมเปิลโมเปิลไม่กินธาตุหมู่บ้านเราพีนเอามาทุกคนวันนี้ก็ค่อยกับเฮ็ดกินก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพรานซีมากินซีมากแล้วไหมกินข้าว มันเป็นทุอคนกินกินกินง่ายครับกินจีนนี่เได้กินจีนนี่ย้ำซลม่ยม่ล้างอยู่ไม่ล้างหม้อดท่ายเพราะถึงหม้อมันะย่ยก็ได้ค่ะเนาะเยอมันคือนึงเศษ็เห็นอย่างนั้นต้อง ้แกงงั้นได้แกะอย่างหน้าจอไม่ออกพักทายสบายดีเอ็ดีต้องนะกระตุนด้วยเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อมาเด้อ้ยมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อทุกคนชิมดูชิมดูสีนะชิมดูสีหนะแซ่บหอมน้อยแซ่บแซ่บบหน้อย่อย

แกอร่อยเลยตอนึกน่านสมมต่น่ากนกะลาด้วยครับลาด้วลาอราไ่แซบอ่ะแซบบบกะลาสิมลูก จอไป้กิ <c oughs> นเป็ดได้พิมเมื่อไหร่มีเสืก็มันเค็ได้กินตัวนี้ไปเบ็ดนมันนี่นาเนี่ยมันนี่นี่มีเได้คนเก่ง่มันเอาผูดีวม,มันเขาจับจริงหนามันเอาผู้ดีิ้นมอร่อยอร่อยอร่อย นะสำหรับคลิปนี่ก็เข้าไปกินอีกแล้วนะทุกคนพอดีเทงพอดีนี่กัเข้าไปกินแล้วแล้วนอนแล้วก็มาคราวนี้ก็ค่อยกับดเขอบฟีดคลิปลงเทงแค่นี้นะทุกคนอย่าลืมทุกคนไปติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ค่อยให้คลิปต่ตอไปเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ไปกันเด้อบ,บายๆน้องติ๊กหน้าก็ให้